สวัสดีครับผมสายดนตรี music ครับ ว้าว โอเค สวัสดีครับผม พอดี <laughs> ลงในงานมือสองไม่ได้ลงงานใหม่ๆบ้างเลย จริงๆรุ่นนี้มันมาตั้งนานแล้วแหละ แล้วก็ขายออกเรื่อยๆเรื่อยๆ คือไม่มีเวลาทำคลิปให้นะครับผม โอเค ผมมี Kama K สี่หนึ่งหนึ่งสี่ อ่า ตัวนี้จะเป็น Topsolid นะ นี่สวยมากนะครับผม ผมชอบมากเลยพวกอ่ากีตาร์พวกไม้มะฮอกที่ออกไม้เข้มๆ เวลาเล่นไปนานๆอ่ะ ถ้ามือเราโดนเหงื่อ มันจะเขาเรียกอะไรนะ เหมือน มันจะเงา มันมันด้านด้านออกเงาเงาแบบมันมันเออเขาเรียกมันสวยมากเลยนะครับผมสวย <laughs> ยิ่งเป็นหน้าไม้แท้ด้วย เวลาเล่นไปนานๆอ่ะเนื้อไม้มันจะมันค่อนข้างที่จะสวย ลูกค้าผมเคยเอาไปเล่นหลายเดือนแล้วแล้วกลับมาเปลี่ยนสายอุ๊ย กีตาร์สวยมากนะครับผมโอเค ไม่อธิบายมากโทษทีเอ่อ Kama สี่หนึ่งหนึ่งสี่ Topsolid นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวฟังเสียงกันอีกรอบหนึ่งค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมนะ อ่าอยู่ที่ประมาณนี้ เอ้ยปิกผมหายไปไหนวะ มันจะไปแป๊บนึง อ๋อ โอ้เสียงดีมากเลย จริงๆ Kama ทำงานออกมาค่อนข้างที่จะดีนะ ผมผมเองก็ชอบเหมือนกัน ขายมานานแล้ว แจ๋ว ย่านเสียงเบสออกเต็มเลยตัวเนี้ย คือจริงๆกีตาร์พวกนี้ผมจะไล่เสียง balance ให้เรียบร้อยหมดแล้ว เคยเจอไหมเวลาซื้อกีตาร์มาสายหนึ่งไม่ดังบ้างสายสามไม่ดังบ้างดังไม่เท่ากัน ต้องคนเป็นช่างจริงๆนะถึงจะถึงจะทำได้อย่างผมเองเป็นช่างอ่ะผมอะเวลาผมส่งของให้ลูกค้าผมจะผมจะไล่เช็คทุกทุกสายเลยเสียงต้องออกมาให้มัน balance กันทุกตัว เอาโอเคนะครับผมตัวนี้เคลือบซาตินสวยจริงๆมันไม่มี pickguard นะ <laughs> แต่ว่าผมเอา pickguard มาใส่ให้โอเค inlay สวยมากนะครับผม inlay คล้ายๆ Gibson อ่าผมให้ดูหัวก่อนตัวนี้โลโก้มันจะสลักเข้าไปในเนื้อไม้สวยมากเลยแล้วก็มี binding รอบหัวมันทำงานออกมาค่อนข้างที่จะดีนะแล้วก็ลูกบิดอ่าลูกบิดจะเป็นสีชาเห็นไหมเอ่ยคอก็จะเป็นมะฮอกกานีนะครับผมแล้วก็ทั้งตัวนี้จะเป็นมะฮอกกานีทั้งตัวเลยนะครับผมสีสวยนะครับ อ่าแล้วก็ภาคไฟฟ้าจะเป็นฟิชแมน คุ้มมากนะครับผมกระตักขอบขาวด้วยใส่ถ่านเก้าโวลต์ตัวนี้ผมหั่นราคาให้เลยตัวนี้ตกไปตัวเอ่อตัวนี้ผมให้ไปตัวละ สองพันห้าร้อย เป็น Topsolid นะเป็นหน้าไม้แท้คือ Topsolid ตัวนี้ สองพันห้าร้อย จะมีของแถมมี pick กับถ่านเก้าโวลต์ให้ผมจะหั่นราคาให้เลยตัวนี้มันจะเหลือไม่เยอะนะเพราะว่าบางทีผมอะต้องการเคลียร์พื้นที่เพราะว่าของมันจะมาลงอีกเยอะเลยมันไม่มีที่เก็บระบายของออกไม่ทันตัวนี้ผมให้ไป สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ได้ Topsolid ก็ถือว่าคุ้มนะนะครับผมโอเค เฮ้ยเมื่อกี้ลืมบอกให้เอ้ยเมื่อกี้ลืมให้ฟังเสียง อ่ากีตาร์เปล่าอันนี้ผมปิดแอปแล้วนะเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกีตาร์เปล่าก่อน อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่าเลย เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> พอดีว่าเพิ่งตั้งสายสายอาจจะเพี้ยนหน่อย บางทีสายอะเวลาเราขึ้นสายอะสายมันยังไม่ยืด มันต้องเล่นไปสักพักก่อนแล้วก็ตั้งตั้งบ่อยๆตั้งประมาณ สองสาม รอบเดี๋ยวมันจะลงตัวของมันเองนะครับผมเพราะว่าสายยังใหม่อยู่ จริงๆตัวนี้มันมีตัวตั้งสายด้วยนะแต่ว่าผมไม่ถนัดผมก็เลยใช้ไอ้ไอ้นี่เอา tuner เอาโอเคได้แล้ว อ่าอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม โอเค Kama สี่หนึ่งสี่ Topsolid ฝากด้วยนะครับผมตัวนี้ สองพันห้าร้อย สนใจทักแชทส่วนตัวได้เลย หมดแล้วหมดเลยราคานี้นะครับผมมีมาไม่เยอะนะครับ สวยนะ โอเค ขอบคุณมากครับ ถ้าเจอใน YouTube ลูกค้า add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมถ้าเจอในเฟซในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวได้เลย ขอบคุณมากครับเออเออผมลืมบอกไป ค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรณีที่เก็บปลายทางขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเก็บค่าส่งอันนี้คือขอจริงๆเลยนะครับผมท่านใดที่ไม่กล้าโอนมัดจำค่าส่งลูกค้าปล่อยผ่านได้เลย คือช่วงนี้เกรียนสั่งของเยอะมากนะครับผมเวลาส่งของไปส่งแล้วไม่เอาของของตีกลับมาแบบนี้มันจะเสียหายนะครับผมเพราะว่าขนส่งที่ผมส่งผ่านไอชิปมันจะเสียสองต่อ มันก็เลยไม่คุ้มกับทางร้าน อันนี้คือเหตุผลที่ให้มัดจำนะครับผมหลายท่านชอบทักมาถามว่าทำไมถึงให้มัดจำอันนี้คือเหตุผลจริงๆเลยขอบคุณมากครับฝากด้วยโอเคขอบคุณครับ